ปีม้านี้ครับคุณผู้ฟังก็ถือว่ายังเป็น ตลาดรถยังแข่งดุอยู่นะครับสงครามราคายังไม่จบ ภาพรวม ค่ายจีนญี่ปุ่นก็ยังทยอยดาหน้าหรือว่าดาหน้าส่งรุ่นใหม่ ลงชิง Market Share นะครับจับตาค่ายรถจีนพลิกเกม ส่ง EV ราคาต่ำกว่า 500,000 มาขยายฐานลูกค้านะครับแล้วก็ฝั่งค่ายญี่ปุ่นก็กลุยทางรถ EV นะครับทั้ง Toyota Honda Nissan Mazda Suzuki มาครบเลยนะฮะแต่ก็ยังกังวลปัจจัยลบนะครับทั้งเศรษฐกิจชะลอตัวบ้างเสถียรภาพทางการเมืองบ้างแล้วก็ปัญหาระหว่างประเทศ แต่คาดว่าครึ่งปีหลังปีนี้ปี 69 นี่นะครับสถานการณ์จะทยอยฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป ปี 68 ที่ผ่านมาภาพรวมที่ผ่านมาถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ เป็นความท้าทายสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยผู้ประกอบการหลายค่ายต่างเชื่อว่ายอดขายจะไปแตะระดับ 600,000 คัน จากช่วงปลายปีได้รับแรงส่งจากการสิ้นสุดของมาตรการ EV 3.0 นะครับแล้วก็การปรับโครงสร้างสรรพสามิตใหม่ทำให้ยอดขายปลายปีนั้นมีความร้อนแรงขึ้นมาโดยเฉพาะรถยนต์ EV จากจีน อัดโปรโมชั่น กันใหญ่เลยกระหน่ำแคมเปญราคาดันสต็อกทิ้งท้ายก่อนปรับขึ้นราคาขายอย่างดุเดือดนะครับค่ายรถญี่ปุ่นก็อัดนะครับคือค่ายรถใหม่เนี่ยอัดโปรโมชั่นกันเพียบเลย ส่วนปีนี้ครับหรือฝั่งปี 69 นี้ก็คาดว่าการแข่งขันของกลุ่มค่ายรถจีนก็ยังจะคงรุนแรงต่อเนื่องนะครับแล้วก็ค่ายรถญี่ปุ่นเองก็จะไม่ยอมแล้วนะครับผมยอมมานานแล้วนะครับครั้งนี้ฉันไม่ยอมแน่นอน เจอกันนะครับแดนซามูไรมาแล้วนะครับไม่ยอมเพลี่ยงพล้ำอีกต่อไปคาดว่าการ ปัจจัยหนุนที่ทำให้ตลาดรถยนต์มี ยอดขายคึกคักยิ่งขึ้นก็มีเป็นผลมาจากมาตรการผ่อนคลายความเข้มงวด ของสถาบันการเงินในการปล่อยสินเชื่อก็คือไฟแนนซ์รถเอารู้จักกันง่ายๆเลยรวมทั้งภาวะเศรษฐกิจโดยรวมแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐถือว่าเป็น ปัจจัยหลักใหญ่ที่จะช่วยกระตุ้นตลาดได้ครับ มาดูค่ายพี่ใหญ่กันก่อน โตโยต้านะฮะที่ใหญ่นี้พี่ใหญ่ในวงการโตก็คือรถยนต์ก็คือโตโยต้า มิสเตอร์โนริอากิยามาชิตะนะฮะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์สประเทศไทยจำกัด ก็บอกมาประเมินตลาดรถยนต์ในปี 69 ว่าจะยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ง่าย โดยเฉพาะตลาดรถปิกอัพขนาด 1 ตันที่ยังคงมีความท้าทายแล้วก็มีแนวโน้มอาจจะถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นก็ตามนะครับโตโยต้ายังมีความเชื่อว่าตลาดรถปิกอัพและก็รถยนต์โดยรวมจะ เริ่มเห็นผลที่ชัดเจนในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปแล้วก็จะมียอดขายทั้งปีมากกว่า 600,000 คัน ทางกลุ่มของ Isuzu นายทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลก็บอกว่าตลาดรถยนต์ยังต้องเผชิญความยากเนื่องจากปัจจัยลบรุมเร้าทั้งราคาพืชผลตกต่ำรวมถึงความเสียหายกับจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ก็ส่งผลกระทบกับการส่งออกรวมถึงภาษีทรัมป์ฮะที่ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจน ปัจจัยอันนี้ล้วนมีผลกับตลาดรถยนต์ถึงแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์นี้แต่ก็ยังไม่เห็นสัญญาณบวกในอีซูซุเขาพูดอย่างนี้นะแล้วก็รัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยต้องรอดูว่าจะมีเสถียรภาพมากน้อยเท่าไหร่ด้วยก็คาดว่ายอดขายรถยนต์ปีนี้จะอยู่ในภาวะทรงตัวก็คือ 600,000 คัน มีการคาดการณ์ว่าตลาดรถยนต์อาจจะโตไม่เยอะโตเล็กน้อย กรรมการผู้จัดการฟอร์ดประเทศไทยคุณรัตการจูตาเสนก็บอกว่าเชื่อว่าปีนี้จะไม่มีปัจจัยที่ทำให้ตลาดรถยนต์มีการเติบโตได้อย่างหวือหวาก้าวกระโดดนะครับฟอร์ดประเมินว่ายอดขายโดยรวมทั้งปีก็จะอยู่ที่ระดับ 620,000 คันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนเล็กน้อยนะครับก็ต้อง รอพิจารณานะครับสิ่งที่จะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยทั้งส่วนของภาค อุตสาหกรรมท่องเที่ยวการอัดฉีดเม็ดเงินไปโครงการใหญ่ๆอัตราการบริโภคในประเทศจะถือว่าตอนนี้ถือว่าต่ำมากนะรวมถึงความเชื่อมั่นของประชาชนที่ลดลง นะครับภาพรวมค่าครองชีพเศรษฐกิจก็โอ้โห หนักเลยนะครับและที่สำคัญอันนี้คือปัจจัยสำคัญความเข้มงวดของการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินหรือว่า Finance เนี่ยก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตลาดนั้นอาจจะไม่เติบโตพอสมควร ในแวดวงยานยนต์เขาก็พูดอยู่นะครับบอกว่าการแข่งขันในปีที่ผ่านมาผู้ประกอบการทำสงครามราคาเพื่อดันยอดขายครับปีนี้ก็ยังจะมีแนวโน้มในการทำตลาดในทิศทางแบบนี้อยู่นะครับโดยเฉพาะค่ายรถยนต์จากจีน ช่วงที่ผ่านมาเริ่มขยายตลาดมาจับกลุ่มรถ EV ที่มีราคา 4-5 แสนบาทอย่างเช่น Geely ก็มีแผนเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆออกสู่ตลาดก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดเดือดและก็ฮือฮาขึ้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับคุณผู้ฟังค่ายญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาเองเนี่ยเขาก็มีแผนนะผมเชื่อว่าเขาไม่อยู่นิ่งหรอกต่างคนก็ต่างเรียกว่างัดแผนกันออกมาจับลูกค้าเฉพาะกลุ่มมากขึ้นนะครับเห็นจากการสื่อสารทางการตลาดแบบว่าข้ามปีจะมีรุ่นใหม่ออกมาโน่นนี่นั่นเดี๋ยวผมจะพูดช่วงต่อไปว่าจะมีรุ่นใหม่อะไรออกมาบ้างผมดูรูปโอ้โหสวย สวยทุกรุ่นนะแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าราคามันไม่แรงเกินเนี่ยสัมผัสได้เนี่ยก็น่าจะเป็นที่น่าสนใจของคุณที่รอรถ EV แต่ว่ายังมีความรู้สึก 50-50 กับค่ายจีนค่ายญี่ปุ่นมาแล้วครับเดี๋ยวคุยกันว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างการแข่งขันสูงขึ้นแน่นอนนะครับในปีนี้ เดี๋ยวนะครับ Honda มีประกาศมาแล้วเรียบร้อยนะครับ Honda ค่าย Suzuki นะครับ e-Vitara นี่จะมาแล้วนะครับ Honda รถ EV Super One HRV ใหม่ นะครับ Mazda กับ Mazda 6e ยอดจองไป 4,000 คันแล้วนะครับแล้วก็ Isuzu Mazda ก็ถือว่าอาจจะมี EV อีกรุ่นหนึ่งทำตลาดต่อเนื่องด้วยนะครับระหว่างรอรถไฮบริดใหม่ นะครับที่จะเข้ามานิสสันนะครับ N7 นะครับ ประเทศจีนเองนี่ก็จะมีการส่งรถมาเขาเรียกแบ่งเค้ก ในตลาดรถยนต์ EV ใหม่ในปีนี้ด้วยนะครับจากค่าย ยี่ห้อ NIO นะครับกลุ่มของกลุ่มธนบุรีพาณิชย์นะครับแบรนด์ Firefly EV รถ EV ขนาดเล็กพรีเมียมนะครับ Chery Group นะโอโมด้านะฮะแล้วก็ โอโมด้า 4 โอโมด้า 5 EV แล้วก็ฉางอันครับ เราอาจจะได้เห็นรถ Nevo Q05 รถ SUV ที่จะทำตลาดรถภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า Deepal นะครับ BYD Dolphin Atto 3 มาแน่นอน MG นะครับ Pick Up EV นะครับจะส่งมาชิมลางในปีนี้ด้วยนะครับอ่ะ ไปดู 10 ดาวเด่นในวงการรถยนต์ EV ปี 26 ที่มีการคาดการณ์ว่าเข้ามาแน่ แต่รุ่นไหนจะเข้าปลายปีกลางปีต้นปีเดี๋ยวเรามารอดูกัน นะครับ Ford Bronco EV นะครับเปิดตัวเมื่อปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เริ่มส่งมอบในปีนี้นะครับ คุณที่จองไว้นะครับ รอรับรถได้เลยนะครับ เป็นความร่วมมือระหว่าง Ford กับ JMC ภายใต้กรอบความร่วมมือที่ชื่อว่า JMC Ford นะครับเป็นสเปคที่ผลิตขายนะครับในจีนโดยเฉพาะแต่ว่าหลายคนก็เอาใจช่วยว่าจะเข้ามาขายในไทยด้วยนะครับ ตัวรถก็สั่งจองกันมาตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ Ford BEV นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีนะครับ มอเตอร์ 2 ตัวกำลังสูงสุด 416 แรงม้าครับ Nissan Leaf Gen 3 นะครับนิสสันก็ถือว่ายังไม่ถอดใจนะฮะกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น Leaf นะครับถึงแม้ว่าจะถูกรุกรานอย่างหนักด้วย EV จีนที่มีราคาและก็สเปคดีกว่า ก็ยืนยันเรียบร้อยนะครับ Leaf ที่เป็น Generation 3เนี่ยจะเปิดตัวปลายปีนี้นะครับแล้วก็รูปทรงที่เปลี่ยนจาก Hatchback 5 ประตูมาเป็นแบบ Crossover นะครับดีไซน์ที่ดูคล้ายกับ Ariya นั่นเองนะครับ Honda O SUV นะครับเป็นผลผลิตแรกที่จะถูกผลิตและก็วางขายช่วงปลายปี 26 นะครับ โดยที่ O Series คือรถยนต์ Generation ใหม่ที่ถูกเปิดตัวในงาน CES ปี 2024 นะครับ ก่อนที่จะมีการต่อยอดแล้วก็ขยายแนวทางการพัฒนามาจนถึงสายการผลิตจริง นะครับแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วมาแน่ ในงาน Japan Mobility ในปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ก็มีทั้งแบบ SUV แล้วก็ saloon ด้วยนะครับ Honda เขาจะผลิต SUV ก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็จะกระจายสู่ประเทศอื่นๆทั่วโลกเขาจะขายที่อเมริกาเหนือญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปก่อนแล้วคงจะมาบ้านเราแหละนะครับคงจะมาบ้านเราแหละ BMW 3 นะครับซีรีส์3เป็นรุ่นที่ 8 ที่จะมี รหัส G50 นะครับพร้อมเปิดตัวในปี 2026 นะครับทดแทนรุ่นก่อนหน้านี้ซึ่งวางขายมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับงานดีไซน์จะอ้างอิงจากรถต้นแบบ New Class นะครับเน้นความล้ำสมัยของเส้นสายบนตัวถังแล้วก็ทางเลือกของรถยนต์ก็จะมีทั้งแบบ ICE ล้วนและก็รุ่นไฟฟ้าที่จำหน่ายชื่อ i3 รหัสตัวถังนะครับ โตโยต้าครับนี่ Toyota Land Cruiser FJ นะครับถึงว่าจะเปิดตัวคันจริงให้เห็นแล้วในงาน Japan Mobility 2025 นะครับ Toyota ก็บอกว่านี่ยังเป็นต้นแบบอยู่ คันจริงจะขายปลายปีนี้ นะครับตัวถัง 4 ประตู SUV ใช้พื้นฐานของ IMV นะครับแล้วก็มีความยาว 4,575 มิลลิเมตรระยะฐานล้อ 2,580 มิลลิเมตรนะครับเป็น SUV 5 จะเล็กกว่ารถไซส์ PPV เล็กน้อยนะครับ Ferrari ก็ไม่ตกขบวนนะครับ Ferrari Electrica SUV ก็ทำมาแล้ว PHEV ก็มีแล้ว ตอนนี้ในข่าวว่าปีนี้ Ferrari จะเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นแรก ที่อาจจะใช้ชื่อว่า Electrica นะครับนะก็ รถถึงเหมือนกับทรงซุปเปอร์คาร์นะ ทรงซุปเปอร์คาร์นะครับนิสสัน NX8 EREV คุณฟังที่ติดตามรายการทางออนไลน์ของทางสถานี FM 92 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ทางคลื่นวิทยุนะครับ เดี๋ยวประมาณ 3 ทุ่มสัญญาณจะตัด กลับเข้าสู่รายการ ตามผังรายการของสถานีนะครับ แต่ว่าคุณฟังที่ฟังทางออนไลน์เดี๋ยวอยู่กันต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้ยังไม่หมดนะครับ วันนี้ใช้เวลา late ไปนิดหนึ่งนะครับนิสสัน NX8 EREV SUV ขนาดครอบครัวนะครับ จากนิสสันถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่พัฒนาเพื่อขายในตลาดจีน ผ่านความร่วมมือของพันธมิตรนะครับ อย่างดองเฟงแล้วก็ใช้พื้นฐานทางสถาปัตยกรรมที่ชื่อว่าเทียนหยันนะครับ ใช้ระบบไฟฟ้า 800 โวลต์นะครับ นวัตกรรมชาร์จเร็วแบบ ultra fast โอ้น่าใช้ น่าสัมผัส น่าไปทดลองขับทุกอย่างเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งค่ายนี้ครับ ผมชอบเป็นพิเศษเลย Mitsubishi Pajero นะครับ รถยนต์ SUV รุ่นยอดนิยมของ Mitsubishi อย่าง Pajero ก็เตรียม model change แล้วนะครับ ซึ่ง SUV รุ่นนี้เริ่มทำตลาดครั้งแรกในปี 1934 นะครับ แล้วก็จะเปิดตัวรุ่นต้นแบบในปี 1973 ที่ผ่านมา จากนั้นเกือบ 10 ปีครับ รุ่นจำหน่ายจีนที่ชื่อ Pajero ก็เลยเปิดตัวออกมาจำหน่ายนะครับ รุ่นใหม่จะถูกวาง ตำแหน่งทางการตลาดใหม่ด้วยการขยับขึ้นไปเทียบชั้นกับ Range Rover Sport นะครับ พร้อมขับเคลื่อนด้วยระบบ PHEV แบบเสียบปลั๊ก ว่ากันว่าเป็นการปรับปรุงจากระบบของรุ่น Outlander นะครับ ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2,400 ซีซีนะครับ ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ใน Pajero นั้นน่าจะมีกำลังสูงสุดถึง 382 แรงม้านะครับ อันนี้สวยมาก Mazda Rotary Sport Car ครับ ยืนยันมาแล้วจากหลายสำนักนะครับ บอกว่า Mazda นั้นจะปัดฝุ่นเอาความคลาสสิกของรถสปอร์ตรุ่นดังในอดีตที่ถูกตัดตอนไปหลังจากที่ RX-7 เลิกทำตลาดเมื่อ ต้นทศวรรษ 200 นะครับ ให้กลับมาสู่ตลาดอีกครั้งหนึ่ง ชื่อรุ่นยังไม่มีการระบุ แต่ถูกเรียกว่าเป็น Rotary Sport Car นะครับ ว่ากันว่าจะมี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 50,000 เหรียญสหรัฐ คุณฟังก็ลองเอา 32 คูณเข้าไปก็ประมาณล้านกว่าบาทนะ ตัวรถจะเป็นสปอร์ต 2 ที่นั่งแบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับนะนี่ก็แปลงมาจาก Vision X Coupe แบบ 4 ประตูนะฮะขับเคลื่อนด้วยขุมพลังโรตารี่ที่ยังไม่เผยสเปคมาด้านนี้เขา อุบไว้ก่อนฉันไม่บอกหรอกของฉันของดีคุณอยากรู้คุณก็รอไปนะครับ อ่ะค่ายของอีลอน มัสก์ก็บอกว่าในเมื่อคุณ ออกรถกันมาอย่างนี้เนี่ย ผมในฐานะที่ผมเป็นเจ้าตลาดอยู่ทางฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเหมือนกันผมจะไปยอมคุณเหรอเทสลา Roadster มาแล้วครับต้นกำเนิดของเทสลามาจากรุ่น Roadster นี่แหละที่พัฒนามาจากสปอร์ต Elise ของ Lotus นะครับเพื่อให้เป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับนั่นก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นในปี 2008 มาแล้วแหละนะครับตอนนี้วาระการเตรียมฉลองครบรอบ 20 ปีของ Tesla ก็มีแผนการผลิต Roadster รุ่นใหม่ นะครับรุ่นแรกที่ Roadster เนี่ยจะเขาเลิกผลิตไปแล้วเมื่อปี 2012 นะครับแล้วก็ออกมาในปี 2026 นี่มาแล้วนะครับรุ่นใหม่นะครับก่อนที่จะวางขายในปี 2027 ตามแหล่งข่าวก็ระบุนะครับว่าตำแหน่งทางการตลาดของ Roadster นั้นจะยังเหมือนเดิมคือเน้นความพรีเมียมค่าตัวก็อยู่ที่ 200,000 ถึง 250,000 เหรียญสหรัฐนะครับก็คูณ 32 เข้าไปเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ 5-6 ล้านเนี่ยประมาณนั้นนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ค่ายที่คุณชอบลองติดตามข่าวเดี๋ยวมีอัปเดตเรื่องรถ EV เนี่ยผมจะเอามาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ในช่วงวาไรตี้ก็แล้วกันคุณที่ชอบติดตามเรื่องของตลาดรถยนต์นะครับก็ลองติดตามกันดูแต่โดยความส่วนตัวของผมนะ โดยความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยตลาดรถ ที่คุณที่ต้องการจะประหยัดน้ำมันผมยังให้ความมั่นใจกับรถยนต์ระบบไฮบริด มากกว่าณวันนี้นะณนาทีนี้นะเพราะผมยังมีความรู้สึกว่ามันยังเป็น2ระบบที่ช่วยกันและทำให้ประหยัด พอสมควรถ้าวัตถุประสงค์ในการซื้อรถไฟฟ้าคือการประหยัด ค่าน้ำมันประหยัดพลังงานประหยัดตังค์ในกระเป๋านะครับรถยนต์ไฮบริดยังถือว่าตอบโจทย์ของคนไทยอยู่สำหรับผมนะครับแต่คนที่เขา มีความพร้อมนะครับแล้วก็มีความรู้สึกไม่กังวลกับระบบ ของรถยนต์ไฟฟ้าที่ยังอาจจะไม่นิ่งหรือไม่เสถียรซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายจีนเนี่ยนะครับถ้าเขามีรถยนต์หลายคันก็น่าเล่น นะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการที่จะต้อง service หรือว่า ฉุกเฉินที่ต้องเข้าซ่อมบำรุงเนี่ยเขายังมีรถสำรองกันอื่นใช้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนานาทัศนคติขออนุญาตนำเอาความเห็นส่วนตัวใส่เข้าไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ความชอบของแต่ละท่าน คุณฟังครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับ Chiang Mai Variety Talk นะครับ อยู่ด้วยกันมาจนถึงช่วงเวลานี้ล่วงเลยเวลามาพอสมควรก็ขออนุญาตลาคุณผู้ฟังตรงนี้เลยนะครับโชคดีแล้วก็มีความสุขทุกท่านรักษาสุขภาพทุกท่านด้วยนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ 20:10 น.โดยประมาณที่เก่าในเวลาเดิมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ช่วง Variety Talk Chiang Mai Variety Talk ดำเนินรายการโดย คุณธิติพันธ์ ลานนาพันธ์
ผลิตรายการโดย CMV Media
ขอบคุณคุณผู้ฟังที่อยู่ด้วยกันทาง Facebook Live ออนไลน์ด้วยนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ